เจ้าคอยลืมสร้างเจ้าแล้วล่ะ เอ๋มาเทื่อเดียวเด้ออย่ามาดูเด้อ
สวัสดีจ้าพี่น้องนะคะเจ๊สาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล
สวัสดีครับพอกันอีกแล้วกับรายการอีสานพาสวบครับข่อยบ่ได้อยู่นอกเขตบาลข่อยอยู่ในเมือง
ยุบแพรกอาสา
ก็เลยเอาติอันนี้ตำยังนี่
ตำตีนไก่บ่มีกระดูก
อ๋อเอาซิมเบิ่งคำยังไงกระโด
เธอว่าให้กินน้ำได้นี่อยากน้ำอยู่บ่
เออ เจ้าใจแล้วข่อยบ่กินน้ำเจ้าหรอก
เออนี่
สมซาสมลือบ่ เออยำก็เนี่ยเถอะ ตีนไก่ไม่มีที่ไหนมีนะฮะเพราะว่ามันต้อง
ไม่ไหวไหม
จ้างคนเห็ดเอากระดูกร่อนออก
คืออะไรที่สุดได้ที่สุดคือน้ำปลาร้าแซ่บ
แน่น
อันนี้เลยมักแบบตำเล่าทำหนังทำหมา
นี่แหละตำปูปลาร้าบ้านเฮา กินที่ละอย่างอย่าเปล่าจวดลวด เป็นไงตีนไก่
เออแซ่บน้ำปลาร้าก่อนเนาะ
ตำปลาได้ดิ
เออหัวยั่ว
เอาดิ
ซ้ำอาหารตะมาเอื่อยงามเอื่อยงามโกโมเลยเนี่ยหลังนะ ไปไหนเธอ
อุ้ยแซ่บนั่ง ตำปลาพี่น้องตำปลาแบบปลา original เด้อ แต่ว่า original บ้านเฮาจักเอียงแล้วเนาะซุ่มซุ่มปุ๋ยเนาะ
มา
คือบ้านเฮาเอาอหย่างก็ใส่
เออ อี แซ่บ มีมะเขือเทศครับ เลิศ เขือ
ครับ
อันนี้ยัง
ครับตามส่วน
ตำตาสวด
มีทุกอย่างในร้าน
ไม่ยังนะอธิบายไหม
มีแซลมอนมีกุ้งสดกุ้งสุกมีตีนไก่มีเล็บมือนางมีหอยแครง
มีปูม้าสด
หอยผู้นิสแลนด์
ปูม้าสด
มาน้ำ ตั้งตัวมาสด อยากกินมะขามให้เบิ่งแน่ไปเห็นเจ้ากินสดๆบ่
กูกินแล้วหันกูกินแล้วตอนมึงเบาว่าปาก
เอาไหม
เออ
แล้วก็พันเส้นกระปุนที่ดีกระดูก
เออว่าหันกินแล้วอันนี้ ตำตีนไก่นี่เขาเจ้าสิเสือผักขากับอันผักนู่นนี่นั่นกระเจี๊ยบเอ้ยมากินบ่เอ้ยบ่มักกระเจี๊ยบ
คือมันสิบ่กิน
เอ้ยมา กินตีน
กระเจี๊ยบตัวมันร่องห้องใส่เนาะ
นี่เด้อ ผักขา ท่านเขาปุ่น
คือมาน้ำกันก็เลยสิบ่ได้กินเนาะ
เอามาให้กินให้มาเบิ่งซื่อ เลิศ แต่ว่า
เอากินมาเลย
เดี๋ยวสิถามว่าผู้ใดงามที่สุด
กับสิเจ้านั่นตัวเนาะ
แล้วค่ะ อันนี้ก็แซ่บ
ซ้ำจ้ะซ้ำเอามาจ้ำก่อนจ้ะ
เขาเป็นยังก่อน
จ้ำมันปูอ่องมันปู
จำนั้นผม
บ่มีไข่แดงผสมนะจ้าแบบ original
แต่อันเคยซิมหลายแล้วอันนี้ข้าวเหนียวห่อท่านมากอันนี้เลิศ
เอ้า
พระเจ้าสิเสิร์ฟมากับแจ่วบอง อร่อยมากแนะนำแนะนำ
ไป เอาข้าวเหนียวให้หน่อยห่อนึง ข้าวเหนียวยังไม่เสิร์ฟเลยข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
แซ่บเลยอันนี้หอยนาก
เอากินกับแจ่วบอง
หอยนากนี่เป็นหอยขัว
หอยขัว yes หอยขัว
หอยขัว อู้ โอ้ยก็มากินคะ
บ่ให้เบิ่งเจ้ากินกับพ่อเจ้าแล้ว
กินข้าวแง่มาสวนสิ เลิศเธอก็ได้ดีค่ะ
มันบ่ ถ้าไปร้านอื่นนี่มันยากกินกับบ่ออก
มาวันธรรมดาอยากให้เห็นบรรยากาศอันนี้มาวันพฤหัสก่อนบ่าย 2ไม่ใช่ตอนเที่ยงแล้วแบบลูกค้าแบบว่าเต็มทุกโต๊ะเลย เลิศทำมาสับอยู่บ่มาได้ถึงไปเนี่ยนะเย็นนะ
สู
เออเลิศ
พูดแล้วว่าเป็น
แล้วแต่อ่างบ่
บ่ล่ะ เฮียน้ำงามของงามขาบุญ เจ้าคือกามาแล้ว
อันนั้น
กี่มันสิควม
ไก่ย่างอีสานผ้าสวบจ้าพี่น้องไก่ย่างอีสานผ้าสวบ แก้วบองโกลงไปใส่ดาก เอา
กระดูกค่อยๆยำลงไป
รุ่นมัน
นี่แหละเข้ามาจริงๆแหละปากตีๆออกมาเนี่ย
มากเธอ ว่าอีดีมาก
มันจะเป็น
มากแบบบ่ไหว
ไก่สามสายพันธุ์
เออ
ถ้ามันเนื้อลายมันจะคือขี้คอนดอกมันจะเลยบ่ค่อยแซ่บจงกินสิแล้วเนาะ นี่คือเป็นจะแซ่บแต่ว่า
กินได้
ถ้าข่อยก็ไม่ได้กินไม่เคย
กินตามเบอร์ นี่นอกจากตำบักหุ่งแซ่บนี่ ใครที่มาแนะนำให้สั่งค่ะอูหน่อไม้พี่น้องอูหน่อไม้
ยัง signature กินกับใบบักตูแขก
ใส่หมูสามชั้น แมนเบอร์เธอ
กินเข้าไปเอาใบบักตูแขกแง่วเข้าไปแล้วมันเข้ากันครับ
คือตอนแรกก็คือว่าสิรีวิว ซิมแล้วแซ่บเลยบ่ะ
นั่นแหละเข้ากันบ่เป๊ะเออ